สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ ดูหลังบ้านตอนนี้ เมื่อเดือนที่แล้วพี่อ้อยมาเนาะเขามาตัดหญ้านะคะ ให้เขามาตัดหญ้า ดู ได้ฝน <laughs> พี่อ้อยไม่รู้จะทำยังไงเนอะไม่ชนะเขา แต่คิดว่า เดี๋ยวพี่อ้อยต้องซื้อรองเท้าบูทก่อนเนาะแล้วก็มาค่อยๆนั่งถอน ถ้าถอนพี่อ้อยคิดว่าน่าจะได้เนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราถอนรากถอนโคนเขาเนาะ ถอนเอาออกเลย ถ้าอย่างเงี้ยเรา ตัดไปจ้างเขามาตัดเขาก็ตัดแต่ยอดนะคะคือเขาไม่ได้เอาออกเนาะ ทางเชียงรายน้ำท่วมนะคะทางนี้น้ำยังประมาณนี้อยู่เลย วันนี้นะคะวันนี้ลงต้นไม้2ต้นแล้ว พี่อ้อยลงมะนาวไปก่อนเนาะลงมะนาวกับ มะม่วงอกล่องนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยรอรองเท้าบูทก่อนเนาะ แล้วก็จะค่อยๆไปทางนู้น เดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงกับหญ้าพวกนี้ คงต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยเขามีกฐินณรงค์นะคะต้นใหญ่ เม็ดเขาลงมาตรงนี้เลยนะคะที่เราเนี่ยก็เลยกลายเป็นที่เพาะ เม็ดกฐินณรงค์ไปในตัวเลย คือเยอะมาก ต้องค่อยๆนะพี่อ้อยคิดว่าต้องค่อยๆ พี่อ้อยเตรียมอุปกรณ์มาแล้วแหละ ยังไม่ได้ลงมือเพราะว่าช่วงนี้ฝนเนาะดินจะแฉะ เดี๋ยวรออีกสัก วันสองวันให้เขาไม่มีฝนก่อนเมื่อกี้ก็ตกหนักเลยนะคะ พอลงต้นไม้2ต้นนี้เสร็จก็ตกหนักเลยแล้วก็ เข้าไปพักในบ้าน <laughs> อันนี้เลยแต่บรรยากาศดีนะคะตอนเช้า24องศานะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นเมฆไกลๆไหมสวยเนาะตรงนู้นน่ะ ตรงที่เห็นข้างหน้านั้นเป็นนานะคะน่ะเห็นไหมคะตรงหลังจากเมฆแล้วพุ่มหญ้าน่ะ ที่เป็นแอ่งตรงนั้นน่ะเป็นท้องนานะคะเป็นท้องนา เขาน่าจะเพิ่งปล่อยน้ำเข้าเมื่อเช้าพี่อ้อยเห็นเขามายืนอยู่ ปล่อยน้ำเข้านาเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะเอาไว้พี่อ้อยจะถ่ายคลิปให้ดูกันอีกเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ตอนนี้พี่อ้อยอยู่เชียงใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ